ดี สวัสดีสวัสดีมาทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอู่มาพบกับซองน้องอู่ลองสารมื้อนี้น้องอู่สิพาทุกคนไปเบิ่งวัดเนาะว่าเพิ่นปูกระเบื้องแล้วหรือยังแต่ว่า <laughs> ปูกระเบื้องแล้วหรือยังว่าซั่นแท้จริงอะเพิ่นปูแล้วเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อเช้านี่อู่มาแล้ว แล้วก็อู่ได้มาจ่ายเงินค่าสร้างค่าอีหยังหมดแล้วทุกคนเนาะแล้วก็สรุปบัญชีตามที่คลิปที่แล้วอ่าตามที่สรุปให้ทุกคนเบิ่งเนาะแล้วมื้อนี้ก็เลยสิมาเบิ่งอ่าว่าสร้างเพิ่นปูกะโหลแล้วแล้วมันเป็นแนวเดิมอันวัดเฮาต่างจากที่ตอนบ่ทันได้ปูกะโหลบ่ซึ่งเราก็จะไปกับตากล้องน้อยของเรานั่นก็คือกุ๊กกิ๊กนั่นเองเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งแฟชั่นของกุ๊กกิ๊กมื้อนี้ นี่ปาดเบิ่งซินใส่ผ้าถุงด้วยนะปาดวู้
สบายดีนะทุกคน
ไปเอาย่างไปวัดก่อนน้องน้องตุ๊กเข้าไปไหน
น้องตุ๊กเข้าไปกันละ
น้องตุ๊กเข้าไปตลาดนะส่วนอูกับกุ๊กกิ๊กจะไปวัดเนาะแม่จันอยู่นะแม่จำปีอูสิไปวัดไปถ่ายอ่าเบิ่งว่ากระเบื้องภาษาไทยเอิ้นกระเบื้องเนาะภาษาลาวเอิ้นกะโหลว่า
กระโร
ปูฮอดใส่แล้วโอ้ยปูแล้วแล้วโอ้ย กุ๊กกิ๊ก เมื่อวานกุ๊กกิ๊กเว้าผิดอยู่ในคลิปนะเห็นบ่
ว่า
ไปเบิ่งไหม
อันดู
เอาเว้าเรื่องอันสีทาสั่งนะ
อันท่าน
เออ กุ๊กกิ๊กบ่ได้เว้าสั่งทาสีกุ๊กกิ๊กว่าสีทาสั่ง
ไอ้บิ๊กกะว่าให้กุ๊กกิ๊กเนาะไว้กิ๊กเราผิดกุ๊กกิ๊กแค่ว่าว่าเรื่องตลกเฉยๆนะคะ
ที่แท้จริงเว้าผิด
อ้าวอันคือตอนทาวัดนั่นเอง
ไปใช่ไหมตู้
มาส่วนผู้พอวิ ไอ้บิ๊กจะมาหมอ
ฮ่า โอ้ยโยมตอนนี้เรากำลังจะย่างเข้าไปทางวัดเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดทุกคน นี่ทุกคน
จ่ายเงินแล้วนะเนาะ
จ่ายเงินทุกอย่างแล้วหมดแล้วเนาะ แสดงว่าแล้วได้นี่เนาะ
อย่างเพดาน
ยังเพดาน
เพดานก็แล้วล่ะ
แต่ว่ามันยังเปื้อนอยู่ประเทศเวียงทุกคน ต้อง นี่ บันไดแล้วนะอันนี้ รับรอง
อาเปิดเกิบแม่เจ้าบ่แม่นพระเด้
ลองคน นี่ประมาณนี้ยังเปื้อนอยู่ถ้าประเทศเรียกแล้วจะค่อยสิมาเช็ดเช็ดถูถู กิ๊กเบิ้งกิ๊ก งานมานี่ อันนี้เป็นที่เพดานอะเขาเรียกเพดาน
เพดาน
ทาซี่นี่น่าจะแล้วอ่ะไอ โอ้ โอ้วันนี้
แม่นผู้ใดอยู่มองนี่ตึงตึงตั้งตั้ง
อันนี้เป็นเพดานจากอันเจ้าศรัทธาจากอเมริกากันน้องกิ๊กเนาะ
แม่น
อืม
อืมสวยมาก
กะโหลกกับปูแล้วซิซิกันเนาะอันนั้นเป็นทางเข้าทางที่หนึ่งเนาะอันนี้ทางเข้าทางที่สองเบิ่งไปนี่นี่ นี่ตัวนี้ก็เรียกอะไร ปูกะโลแล้วล่ะส่วนอันนี้ฮันบอนเฮ็ดพญานาคพญานาคนี่ฮันละแม่นประวันประมาณวันที่สิบปลายแหละทีแรกเพิ่นว่าวันที่เก้าแต่ว่าวันที่เก้าเพิ่นออกบ้านเอาเลิกเอาไซแล้วก็อ่าต้องแม่นวันที่สิบ
จองเราบ่
สิบเอ็ด สิบสองเลยจะค่อยมาเฮ็ดนี่เนาะนี่ ปูกระเบื้องแล้วแล้วจ่ายเงินจ่ายคำอหย่างจบแล้วเนี่ยมาเบื้องด้านนี้มากุ๊กกิ๊ก อืม
บ้าเงียบแถบวัดนี่
นี่ ไอ้จั่วบ่ยุ่งหรอก นี่ แล้วแล้วอันนี้ก็ทานออกอีก สวยมากดีใจมากๆเลยเสร็จแล้วแล้วก็อัน ก็เขาเอิ้นอหย่าง สีมังปูนแม่นเหลือเด้อทุกคนแต่ว่าคันว่าเหลือก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเอามาไว้เฮ็ดพญานาคต่อหรือว่าเอาไว้เฮ็ดอ่าอันอื่นต่อเนาะเพราะว่ายังมีหลายอย่างอยู่เนาะ <laughs> ประมาณนี้
<laughs>
ท้ายสีขาวมันเนียนซ้ำกันไว้ อืม
บ่เฮาถ่าเหรอวะ
อย่าเลยกิ๊กอย่าไปเป็นภาระเลยโน อ๋ออันนี้มันแข็งตัวนี้แล้วที่เราได้ออก
ง่ายๆไหนค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาต้องมาอนามัยวัดอีเดนี่กุ๊กกิ๊ก
แหวก สีตีนี่
กุ๊กกิ๊กแสดงว่าเขาต้องมาอนามัยวัดอีเดนี่ เนาะ
เจ้าอ่ะ
มานำกันนี่แหละ ที่ได้ไปซื้ออัน ที่ได้ไปซื้ออันถูนถูอันนั้นดิ อืม นี่เนาะ อันนี้ก็บ้านนี้ก็ยังเหลือแต่อันเหลืออันเฮ็ดพญานาคเนาะทุกคนในอารามนี้เนาะเดี๋ยว มันนี่ก็ยังเหลือเฮ็ดพญานาคแล้วก็ยังเหลืออัน โบกเสานี่เนาะใช่ปะเสานี่ก็มีเจ้าศรัทธามาอ่าจองหมดแล้วเนาะแล้วก็มีอ่าพญานาคมีเสาแล้วก็มีเพดานแล้วก็มีแต้ม
สผนัง
แต้มรูปเพดานแล้วก็แต้มรูปทางหลังหันแล้วก็ถือว่าเออแล้วก็เฮ็ดอันเฮ็ดอันอย่างของกุ๊กกิ๊ก
ผนัง
เฮ็ดอันนี้ออมมา
อัน อันอันอันหาวหัว
เออเฮ็ดหาวหัวอ้อมนี่ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะอารามนี่เนาะ ยังเหลืออยู่พญานาคเหลือเสาเหลือแต้มรูปฝาผนังเหลือแต้มรูปฝาผนังทาง ผนังทางหลังแล้วก็เพดาน แล้วก็อีหยังอีกกิ๊กฮาวยังเหลืออีกห้าอย่างเนาะก็แล้ว
เอาพญานาคก็ได้หรอดิบ่แม่นวะ
ได้แล้วแต่ความหมายว่ายังไม่ได้ลงมือเฮ็ดหั้นนะ
อ๋อ
นี่ไป
เราจะปิดฮับแล้ว
แมน
เราจะปิดฮับเราบ่ได้เอาเปิดบัญชีแล้ว
เพราะว่าอัน เพราะว่าอันพญานาคพญานาคหรือว่าอันเสาอันนี้หรือว่า เออพญานาคหรือว่าเสาหรือว่าเพดานหรือว่าแต้มรูปฝาผนังหรือว่าแต้มรูปทางเทิงหั่นแม่นอ่ามีเจ้าศรัทธาเพิ่นมาอ่าถวายปัจจุปัจจัยอะเนาะก็ต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่แบบว่านั้นซึ่งกะโลนี่ก็เป็นศรัทธาจากแม่ไลทางอ่า
นี่ก็
แม่ลายเคฮอครอบครัวแม่ลายจากประเทศอเมริกาเนาะแล้วก็มีพญานาคทางฟากนั้นพญานาคทางฟากนั้นจากอ่าอันนี้จากแม่ไลทางอเมริกาแล้วก็จากแม่พลอยเพชรคำวงศาแล้วก็มีพญานาคองค์นี้เนาะเป็นอ่าเจ้าศรัทธาจากอเมริกาคือกันแต่เพิ่นเอาบ่ได้เอาระบุชื่อเนาะจากมาจากกุ๊กกิ๊กเนาะแล้วก็แต้มยังแต้มฝาผนังทางหลังหันอีกเนาะแต้มรูปเนาะแต้มรูปทางทางหลังพระหันแล้วก็แต้มรูปอยู่เทิงเพดานนี่เนาะแล้วก็อ่าเฮ็ดบัวใส่กกเสาแต่ละกกนี่เนาะใส่สีใส่อันเดินเนาะแล้วก็ถือว่าจบข่าวเนาะซึ่งอ่ากระเบื้องนี่ก็ได้เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเมื่อละ
แล้วเมื่อเราบ่ได้ต้องการแค่
นี่
แค่หน้าก่อนเนาะ
มุกกิ๊กดีใจบอกวันนี้มาว่าจะได้นั่งอันนี้งามๆละ
แม่
<laughs> ใส่ใส่เบิ่งดูต้องแบบนี้โอ้นี่เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังวัดน้ำกันว่าน้ำซานขึ้นไหลบ่คนรถทีบไอ้จั่วเพิ่นก็รักษาดีดีเด้
ออมบ้านมืดมือ
ออมบ้านหมดมือแล้วก็เพิ่นก็อันเซียนขอหมายว่าได้วะอัน
ด้วย
ล่างเศร้าล่างแรงนะนี่รถทีบเพิ่นปะไว้หันเนาะไปมาเนี่ยเบิ่งทางหลังวัดนี่ปูกระเบื้องนี่ก็แล้วแล้ว
ยาพอน่าจะนอนเนาะ
อืมพวกน้ำสารหนูกุกกิ๊กกุกกิ๊กน้ำสารซ้ำนี้กุกกิ๊กลอยได้บ่
ว่าซ้ำไปก็ลอยได้
คุณน่ะบ่แท้
เอาแท้แท้
ฮะ <laughs> สมีลอยได้บ่
ได้เลยเอ้ย
นี่
แต่แค่ว่ามีคนมาอาบน้ำ
ว้าน้ำลึกปานเดน้ำมันสิเศร้าแล้วเฮาสิพากันไปดำปลาเนาะกุกกิ๊กเนาะ
มือนั้นน้ำกำลังเสาละมือแรงขนาดน้ำกำลังเสาละแม่บอกว่ามืออื่นพาน้องไปดำป่าเด้อตื่นเช้ามาไล่ก็นี่แหละกำกว่านี้อีก
อืม <laughs> เออนี่ทุกคนบ้านน้องอูนี่สิอยู่ติดคีมแม่น้ำซานแบบนี้เนาะนี่
บ้านก็คิกเหือนก็คิกกักกะจะไกลเนาะเหือนได้อู้จะไกลเนาะ
แม่น
เวลาน้ำมันขึ้นเหือนได้อู้ก็จะไม่
สมัยอย่างน้อยกุ๊กกิ๊กนี่น่าจะบ่ทัน
อู้ทุกคน
น่าจะบ่ทันเกิดเนาะเกิดอยู่แต่ว่ายังบ่ทันแบบมาลิ้นบุญหั้นนะเนื่องจากว่าแต่ก่อนน่าจะเฮ็ดบุญบั้งไฟอยู่ฟากนั้นทุกคนแล้วเราจะ
เออเราก็ยังเชื่อ
จื้อบ่
เออ
แล้วอันเราจะนั่งเบิ่งบั้งไฟอยู่ฟากนี้เซอร์อูมักแฮงเนาะตอนนั้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นแค่อดีตไปแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้อันให้อันเฮ็ดบุญบั้งไฟแล้วเนื่องจากว่าเวลาเฮ็ดบุญบั้งไฟให้ใดเวลาบั้งไฟขึ้นละมันไปตกใส่ภูฟากนั้นละมันเฮ็ดให้อัน
มันจะไม่
ไฟไหม้ภูน่ะเพราะว่าอันภูฟากนั้นจะเป็นภูป่าเขตสงวนของอ่าเมืองล้องซานนะมันเป็นอันเขาเอิ้นว่าภูยมซะเป็นเขตอ่าอนุรักษ์ป่าสงวนไว้สิหนะ
พระเจ้าบอกให้ไปตัด
อืมก็เลยแบบอ่ามันมีปัญหาแล้วนั้นทุกปีเนาะแบบว่าเวลาบั้งไฟไปตกละมันสิไปจูดป่านะไฟไหม้ไฟเริ่มป่าตลอดก็เลย
ทุกคน
เพิ่นก็เลยโจะบ่ให้จูดเนาะนี่อันนี้
เด้อ
น้องกิ๊กกินมากอันนี้อุ้ยแซ่บได้มากอันนี้
อืม
คือตัวเห็บนี่แหละอ้าแซ่บไหมกุ๊กกิ๊ก
อือ
แซ่บป่ะมาจับไอ้คำกินมึงดู มา
อ้าวกูกิ๊กวันนี้เห็นนะกูกิ๊กวันนี้
ทุกคนสิว่าตุกกิ๊กสิว่าเนาะไอ้อูมักนุ่งคือนุ่งเครื่องแบบนี้
แจ่มตา
กุ๊กกิ๊กจะมักเห็นเอ็นนุ่งเครื่องผืนใหญ่ๆเนาะ
อืม
บ่ค่อยมักนุ่งเครื่องหัดบ่
อืม
อยู่ยากทุกคนมักนุ่งเสื้อผืนใหญ่ๆอืมแม่บ่สุกดี
เฮาเห็นเฮามาวัดต้องลักกินมากสิดา
ไปทุกคนนี่อูก็เอาความคืบหน้าของวัดมาฝากเนาะว่าเอออันเฮ็ดปูกระเบื้องแล้วแล้วแล้วก็ยังเรื่องอ่าเฮ็ดพญานาคแล้วก็อ่าเสาเนาะแล้วก็แต้มรูปฝาผนังเพราะว่าเพดานใกล้สิแล้วแล้วแต้มรูปฝาผนังแล้วก็แต้มรูปอยู่เทิงเพดานหั้นเนาะก็ค่าเฮ็ดแล้วหมดแล้วก็เอ้ยยังอีกอันนึงก็คือเป็นอ่าระเบียงเนาะทุกคนเป็นระเบียงก็สิได้เฮ็ดแล้วเนาะอูก็ดีใจเนาะที่ได้เป็นอ่าสะพานบุญที่ได้ว่าเป็นสะพานบุญมอบเงินให้วัดเพิ่นในการสร้างสาวัดในครั้งนี้เนาะอูก็ขอขอบใจแม่ลายเคฮ้อแล้วก็เอ้ยพลอยเพชรคำวงศาแล้วก็เจ้าศรัทธาอ่าไอไอเอ้ย เอฟ ซี ทางประเทศไทยเนาะทางไอ้นุปะตุกแล้วก็อ่าไอพี่พงเนาะแล้วก็อ่าจากศรัทธาจากน้องอัน เอฟ ซี จาก เอฟ ซี น้องกุ๊กกิ๊กเนาะก็คืออูบ่จื้ออูบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะ
โอเคกันเลย
ก็ <laughs> ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อที่เป็นอ่าถวายปัจจุปัจจัยมาสร้างวัดในครั้งนี้การเฮ็ดบุญในครั้งนี้อูก็ขอให้คนที่เพิ่นถวายปัจจัยมาปัจจุปัจจัยมาขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสำหรับอูเองและกุ๊กกิ๊กเองแล้วก็ตุ๊กตาเองที่เป็นอ่าสะพานบุญหรือว่าแม่กุ๊กกิ๊กเองพ่อกุ๊กกิ๊กเองหรือว่าแม่จันเองที่เป็นสะพานบุญช่วยเหลือที่ได้มอบเงินครั้งนี้อูก็ดีใจที่แบบได้สร้างสาวัดของตัวเองเนาะก็บ่คิดว่าตัวเองจะสามารถแบบว่า
สะพานบุญ
<laughs> มาแบบอ่าบริหารปูกะโลกะโลอันเดอแล้วเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็บ่ได้มาเฮ็ดบ่ได้อันเดอเลยเนาะก็มื้อนั้นก็มาถ่ายแล้วก็พอดีเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยแบบว่าอ่าถวายปัจจัยมาเนาะซั้นอูก็ขอขอบใจหลายๆเด้อตอนนี้ก็คือกะโลอีหยังก็คือปูแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อย่างแต่
อย่างแต่อ่าพญานาคเสาระเบียงแล้วก็แต้มรูปฝาผนังทางหลังแล้วก็แต้มรูปฝาผนังทางเทิงเพดานเนาะประมาณนี้เนาะทุกคน
อันห้าคนจองเมื่อแล้วเนาะ
แต่ว่าก็มีเจ้าศรัทธาอ่าเพิ่นถวายปัจจุปัจจัยมาอ่ามาแล้วเนาะมามามีเมื่อทุกอย่างแล้วขอแค่แบบสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเนาะเพราะว่าสร้างเพิ่นน่าจะให้ออกอ่าให้ห่อเข้าประดับดินก่อนแล้วจังค่อยสิมาเนาะอ่าในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูและคลิปต่อไปเด้อถ้าอูเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ถือบ่ต้องอีหยังก็ขอโทษขออภัยฝากทุกคนอาติเตือนคอมเมนต์กันมาได้เนาะในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย